ญาติโยม ลูกหลาน หลวงปู่ใหญ่เฮา ได้พยายามบากบั่นภาคเพียร สร้างความภาคความเพียรพวกเฮาให้เกิดขึ้น เฮ็ดคือหลวงปู่เพิ่นเฮ็ด เอาหลวงปู่เพิ่นเป็นบุคคลตัวอย่าง เอิ้นว่าเอาพระสงฆ์เป็นบุคคลตัวอย่าง เฮาเคารพพระพุทธเจ้า เป็นผู้นำทางชีวิต เอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องส่อง ทาง เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้ไปถูกต้องถูกช่องถูกทาง เอาพระสงฆ์เป็นบุคคลตัวอย่าง เพิ่นพาเฮ็ดจังใด เฮ็ดนำเพิ่น เรียกว่าดำเนินตามรูปแบบของพระสงฆ์ เพราะพระสงฆ์ ได้รูปแบบมาจากพระพุทธเจ้า เพราะนั้นพระสงฆ์ทั้งปวง สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ดำเนินตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า จนได้มรรคได้ผล ดังที่เราเห็นเบื้องต้นโกณฑัญญะ เป็นอัญญาโกณฑัญญะ บรรลุ มรรคผลนิพพานตามพระพุทธเจ้า เพราะว่าเหตุนำทำตาม หลวงปู่เฮาก็เป็นหนึ่งในพระสงฆ์ เพิ่นเหตุนำทำตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าจนตลอดมา ไปฝึกกรรมฐานอยู่หม่องนั้นหม่องนี้จนได้ ความรู้สึกนึกคิดกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนมาบุกเบิก บากบั่นภาคเพียรพยายามสร้างสรรค์ สิ่งอันเป็นวัตถุถาวรคือศาลาหลังนี้ให้หมู่เฮาได้อาศัย ประกอบกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนา จนกระทั่งญาติโยมได้เคารพเลื่อมใสศรัทธา มั่นคงหนักแน่น เหตุนำตามตาม จนมาเพิ่นลุล่วงละ ขันไปแล้ว พวกเฮาก็ยังเกาะเกี่ยวกันแน่น ได้มันมาลำลึกถึงวัน เพิ่นจากไป ได้มา สร้างกิจกรรม บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล มาเพียรพยายามตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่าสิ่งใด ที่มันเป็นอกุศลกรรม ที่มันบ่ทันได้เกิดภาคเพียรพยายาม ระงับป้องกันบ่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจากการกระทำจากคำที่เว้าจากจิตใจที่นึกคิด สิ่งใดที่เป็นอกุศลกรรมที่มันพลาดพลั้งที่เฮ็ดมาแล้ว ที่ได้เผลอ พลั้งเผลอทะเลถลายทั้งเป็นไปทั้ง การกระทำทั้งกายทั้งความเมาทั้งวาจาทั้งนึกคิดทั้งจิตใจ อันมันเป็นไปโดยจิตทำให้จิตเศร้าหมองเป็นไปด้วยความเดือดร้อนเป็นผล หมู่เฮาก็พยายาม ชำระสะล้างโดยเฉพาะในกลางพรรษาพากันมาจำศีล ภาวนา นั่นเป็นไปตามที่ระเบียบทำนองของธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ สิ่งใดอันเป็นกุศลกรรม อันที่นำมาถึงผลถึงความสุขความเยือกเย็นสบายแห่งจิตแห่งใจยังบ่ทันได้เกิดขึ้นก็พยายามเฮ็ดให้มันเกิด ดังหมู่เฮาพากันเฮ็ดมื้อนี้ ตั้งแต่เช้าเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนหมดกันคือว่าโอ้มันสิฮอดมื้อนัดหมาย มื้อ ครบรอบหลวงปู่เพิ่นจากไปเตรียมโตกระวี่กระวาดอันนั้นบ่มีอันนี้บ่ได้หาแลน มาเตรียมไว้ ตั้งจิตตั้งใจมาเป็นเดือนบางคน บางคนก็ตั้งจิตไปใจไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ว่าปีนี้มาพอกันไหมก็ยังมีลมหายใจอยู่ก็ได้มาพอกัน นี่คือความภาคความเพียรความพยายามของหมู่เฮาสร้างสรรค์ขึ้นมาในสิ่งที่บ่ทันได้มีให้มันมีขึ้นเกิดขึ้นเรียกว่าเป็นภาเวตพธรรม ที่เป็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสสอนเอาไว้ข้อวัดปฏิบัติใดที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์นั่นคือภาเวตพธรรมเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้นมีขึ้น อันใดที่หมู่เฮาที่เคยประพฤติปฏิบัติสะสมมาแล้วได้พากันเฮ็ดกันทำมาก่อนตั้งแต่ปีก่อนปี รุ่นที่ผ่านมาได้พากันเฮ็ดจังสี่ก็ยังตั้งจิตตั้งใจรักษาระเบียบอันนี้ไว้ บ่ได้ให้เสื่อมถอยลงไปมีแต่เพิ่มพูนมากพูนยิ่งขึ้นอันนี้เรียกว่าความเพียรอันชอบความเพียรอันพึงประกอบตามทำนองของธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสสอนเอาไว้ขอให้พวกเราได้ตั้งจิตตั้งใจภาคเพียรพยายามจะได้ลดละความภาคความเพียรอันนี้ให้ตั้งมีในจิตในใจเอาไว้ให้เป็นไปเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นกำลังผลแล้วก็น้อมอุทิศถวาย ดวงจิตดวงวิญญาณของหลวงปู่ของครูบาอาจารย์ผู้ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาส ต่อต่อกันมาถ้าหากเพิ่นต้องยังอยู่ในภาเพศภาวะอันตฐานะอันที่จะพึงรับและอนุโมทนาก็ขอให้รับทราบและอนุโมทนากับบุญกุศลของหมู่เฮาท่านทั้งหลายถ้าหากว่าเป็นพ้นพ้นภาวะที่ต้องอนุโมทนาอยู่ในฐานะแล้วก็เป็นความสุขความสบายของเพิ่นเพราะนั้นบุญกุศลทั้งหม ดของหมู่เฮาท่านทั้งหลายมื้อนี้ก็ขอให้เป็นไปตามเจตนาอันชอบประกอบด้วยธรรมของหมู่เฮาท่านทั้งหลายแล้วย้อนมาเป็นปฏิพรสนองให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริว